สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะครูก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับชาดกนะคะ เป็นเรื่องราวของทางพระพุทธศาสนา ที่นำมาจากพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญบารมีต่างๆนะคะ เรื่องที่ครูจะเล่าให้ฟังคือเรื่องอารามทูสกชาดกนั่นเองค่ะ ในครั้งพุทธกาล คราวหนึ่งพระสงฆ์ทั้งหลายได้ทราบเรื่องบุตรของนาย อุทยานบาลที่เข้าใจผิดคิดว่าการถอนต้นไม้ขึ้นมาดูรากแล้วจึงรดน้ำต้นไม้นั้นน่ะเป็นการประหยัดน้ำซึ่งส่งผลให้ต้นไม้ในอุทยานตายหมดเลย เหล่าพระสงฆ์จึงเกิดความสงสัยและนำมากราบทูลถามพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสเล่าอารามทูสกชาดกให้เหล่าพระสงฆ์ทั้งหลายฟังดังนี้ เมื่อครั้งพระเจ้าวิเศษราชบพิตรขึ้นครองราชสมบัติ เป็นกษัตริย์แห่งพาราณสีนคร จึงมีการจัดงานเฉลิมฉลองทั่วทั้งพระนคร และมีมหรสพการละเล่นรื่นเริง สนุกสนาน ฝูงชนพากันไปเที่ยวในงานนั้น ผู้ดูแลสวนก็อยากไปเที่ยวงานนั้นบ้าง จึงได้สั่งฝูงลิงที่ตนเลี้ยงไว้ในสวนให้ช่วยดูแลสวนและรดน้ำต้นไม้ที่ปลูกไว้ เพราะตนจะไปในเมืองเพื่อดูการละเล่นสัก7 วันแล้วค่อยกลับมา อยากออกไปเที่ยวอย่างคนอื่นบ้างจังเลย แต่ต้นไม้ในสวนเพิ่งปลูกเองนะ ฝากให้พวกลิงที่เราเลี้ยงไว้ช่วยรดน้ำต้นไม้แทนเราดีกว่า ฝูงลิงต่างรับคำอย่างเต็มใจ ผู้ดูแลสวนจึงมอบ กระออมตักน้ำให้แก่ลิงแล้วก็จากไป ฝูงลิงก็เตรียมรดน้ำต้นไม้ตามที่ได้ รับมอบหมายไว้ เอาล่ะ ฉันไปแล้วนะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะท่าน ไม่ต้องห่วงทางนี้ รดน้ำต้นไม้เลยนะหัวหน้า หัวหน้าฝูงลิงบอกลิงทั้งหลาย ให้หยุดรดน้ำต้นไม้ก่อน เพราะการรดน้ำต้นไม้โดยไม่รู้ว่ารากนั้นยาวหรือสั้น จะเป็นการเปลืองน้ำ ฉะนั้นให้ลิงทั้งหลายช่วยกันถอนต้นไม้ขึ้นมาดูว่ารากยาวหรือสั้นแค่ไหน จะได้รดน้ำได้ถูกต้อง ฝูงลิงต่างเห็นด้วยแล้วแบ่งกัน ถอนดูรากต้นไม้ แล้วฝ่ายปลูกใหม่ และฝ่ายรดน้ำ ทำอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา เดี๋ยวหยุดก่อน อย่าเพิ่งรดน้ำ แบบนี้มันเปลืองน้ำนะ หัวหน้าฝูงเราเก่งจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจัดการเลย ในกาลนั้น พระพุทธเจ้าเกิดเป็นบุตรชายตระกูลหนึ่งในพาราณสีนคร ได้มาเห็นเหตุการณ์เหล่านี้เข้า จึงร้องถามฝูงลิงด้วยความแปลกใจ ใครสั่งให้พวกเจ้าทำอย่างนี้ นายฝูงลิงสั่งให้ทำจ้ะ ผู้ฉลาดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ จะทำสิ่งที่มีประโยชน์ให้บังเกิดผลดีไม่ได้เลย โถเอ๋ย ลิงพวกนี้คิดจะทำประโยชน์แต่กลับทำเสียหาย ฉันไม่ได้ติเตียนพวกเจ้านะ เพราะพวกเจ้ารับคำสั่งมา เจ้าก็ต้องยอมทำตาม ผู้ดูแลสวนนี้ต่างหากล่ะ ที่โง่เขลาไม่รู้ว่าควรใช้ผู้ใดทำอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่ารากยาวหรือสั้นแค่ไหน จะรดน้ำถูกต้องได้อย่างไร เหตุใดท่านจึงติเตียนเรา เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องจนจบแล้ว จึงตรัสสรุปว่า ลิงนายฝูงได้เกิดมาเป็นบุตรชายของผู้ดูแลต้นไม้ในครั้งนี้ และเป็นผู้ทำลายต้นไม้ด้วยตัวของเขาเอง ส่วนบุตรชายของผู้มีตระกูลในครั้งนั้น ก็คือตัวเราในครั้งนี้นี่เอง คติธรรมที่ได้จากเรื่องอารามทูสกชาดกก็คือ การฉลาดในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ไม่นำความสุขมาให้ การทำสิ่งใดควรศึกษาให้รู้จริงก่อน จึงจะประสบความสำเร็จ